สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเมนูงัวแช่น้ำปลามาฝากต้อนครับผม ฟังบ่ผิดครับพี่น้องท่านผู้ชมงัวแช่น้ำปลาอีหลีครับผม ชิ้นส่วนที่เราเลือกใส่ในเมนูนี้มีอยู่นำกันสามชิ้นส่วนนะครับเนาะนี่ครับชิ้นส่วนแรกก็คือน่องลายครับผม เป็นเนื้อที่ล้มมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับเด้อมื้อนี้เราถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาจังหวัดอุดรธานีครับสาขานี้ล้มงัวเข้ามื้อละสามยกสามรอบนะครับเนาะสี่ชั่วโมงล้มหนึ่งครั้งครับผม สังเกตเบิ่งเนื้อแล้วครับพู้นนะใสปิ๊งปิ๊งเลยครับผมหั่นเข้าไปนี่ติดมีดติดเคียงดีขนาดครับเบิ่งครับพู้นนะสะบัดสั่นสลัดจั่งใดก็บ่ออกครับพู้นนะครับติดมีดครับเหนียวตุ้ยตุ้ยครับผมเนื้อดีขนาดเลยครับนี่ครับเฮาก็เป็นหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับเนาะแบบนี้เลยครับเบิ่งเนื้อครับอื้อหือใสปิ๊งปังเลยครับสำหรับเมนูนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเมนูกุ้งแช่น้ำปลาที่กำลังเป็นไวรัลในแพลตฟอร์มต่างๆตอนนี้แหละครับ แต่ว่าก็มีคนเฮ็ดขายหลายแล้วครับก็บ่อยากไปเฮ็ดแข่งเพิ่นเนาะครับเนาะขออนุญาตมาตั้งแถวใหม่ใช้เป็นวัตถุดิบที่เราถนัดแล้วก็เฮ็ดออกมาได้ดี คุมคุณภาพได้เองตลอดกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงจานเสิร์ฟครับนี่ครับก็คือซี้นงัวนี่แหละครับสำหรับชิ้นส่วนต่อไปนะครับเนาะก็คือลิ้นครับผมนี่เลยครับปอกออกร่อนๆนะครับเด้อปอกเอาเยื่อหุ้มมันออกให้เบิดครับผมใส่หม้องกกๆลิ้นนี่ครับเอาเฉพาะส่วนที่มันเป็นลิ้นอีหลีนะครับเนาะบ่เอาที่มันเป็นเนื้อติดมานำครับผมเดี๋ยวมันจะเหนียวนะครับเนาะนี่นะครับหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เลยครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับที่เอามาเฮ็ดปรุงสุกแล้วสิแซ่บนะครับเนาะชิ้นส่วนที่สามครับผมก็คือปลาหมึกงัวนี่แหละครับนี่เลยครับเป็นหลอดเลือดแดงใหญ่อยู่ขั้วหัวใจนะครับเนาะมี texture หรือว่ารสสัมผัสพิเศษก็คือมีความกรุบๆนะครับนี่ครับผ่านความร้อนแล้วก็สิเป็นปุดๆปัดๆยำกินพลอยๆกรึบๆนะครับเนาะเป็นคือจั่งกันกับอ่าหมึกกระดองนะครับเนาะแต่ว่าหน้าตาที่หั่นออกมาแล้วมันก็สิคล้ายๆกับหมึกกล้วยนะครับเนาะเป็นแว่นๆวงๆครับที่ไปที่มาของชื่อที่ว่าปลาหมึกงัวนะครับเนาะนี่นะครับครบทั้งสามชิ้นส่วนแล้วครับเอามาใส่หม้อครับผมลวกเลยบ่ได้นะครับเราจะต้องหมักไว้ครับผมตามชื่อคอนเซปต์เมนูแล้วครับเนื้อแช่น้ำปลาครับผมนี่เลือกใส่เป็นน้ำปลาแท้เลยนะครับเด้อเอามาหมักทิ้งไว้ซะก่อนครับนอกจากนั้นก็มีในส่วนของผงนัวครับใส่ลงไปนำครับผมเอามาคลุกเคล้านะครับเนาะนวดๆคลึงๆให้เข้ากันครับผมนวดอยู่โดนเติบเลยนะครับเด้อให้กะว่าเนื้อเฮานุ่มพู้นล่ะครับในคลิปก็ย้อนลัดตัดตอนแหน่จักหน่อยครับแต่ว่าอีหลีนี่ก็นวดอยู่โดนเติบเลยครับแล้วก็พักทิ้งไว้ครับประมาณสิบนาทีครับผมจากนั้นเราก็มาหั่นบักนาวเตรียมไว้ครับผมบักนาวนี่เราสิใช้ในการประดับตกแต่งจานเนาะครับเนาะนี่เลยครับถุงมือเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเด้อเขียงก็อันใหม่มีดก็ดวงใหม่นะครับเหลี่ยมพาบๆเลยนี่มีดนี่มื้อนี้ถอยมีดใหม่มาคลิปที่แล้วถ่ายทำลาบเป็ดไปเขาเจ้าว่าโอ้ยมีดคือเป็นตาบ่เข้าแท้ว่าซั่นมื้อนี้ถอยมาใหม่เลยครับสองเล่มครับผมนี่บักนาวเตรียมไว้ครับจากนั้นมาเตรียมน้ำที่เราจะลวกเนื้อนะครับเนาะนี่ครับใส่น้ำปลาลงไปอีกครับผมเนื้อแช่น้ำปลาของแท้เลยครับนี่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ อย่าฟ้าวให้มันเดือดหลายนะครับเด้อ คันมันเดือดแรงโพด เราเอาเนื้อใส่ลงไปมันสิเป็นกระด้างครับ มันสิรัดตัวฉับพลันเกินไปครับผม จั่งซี้ครับ ให้มันค่อยค่อยสุกขึ้นมาครับ ก็บ่ได้เอาสุกหลายครับ เอาสุกประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ นี่ครับ ตักมาพักถิ้มไว้ครับผม สุกหลายมันก็สิหยาบสิเหนียวนะครับเนาะ นี่ครับ พอดีกินครับผม ระหว่างเราตั้งพักถิ้มไว้ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะครับ ความร้อนสะสมที่มันอยู่ในเนื้อมันก็สิค่อยเฮ็ดให้เนื้อเรามันสุกเพิ่มขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยครับผม นี่เลยครับ อื้อหือ สดสดร้อนร้อนของแท้เลยครับ อายทวนทวนครับ จากนั้นมาเตรียมจานเสิร์ฟครับผม นี่ครับ เสิร์ฟใส่ชามไม้นะครับเนาะ นี่ครับ ใส่กะหล่ำซอยหั่นฝอยลงไปครับผม รองพื้นครับผม จากนั้นก็ตามด้วยผักคะน้าครับผม เอาอ่อนๆเนาะครับเนาะ เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ โอ้ แซ่บแท้เดะครับนี่ เข้ากันดีดีครับผม กรุบกรุบกรอบกรอบไปนำกันเนาะครับเนาะ เอาอ่อนๆเลยนะครับเด้อ เยี่ยงสังเกตเบิ่งเลยครับ มันสิเป็นยอดๆดอกๆครับผม กินแซ่บครับนี่ หวานกรอบดีนะครับ นี่ครับ หั่นเข้าไปครับ เอาไปล้างทำความสะอาดมาซะก่อนนะครับเด้อ นี่เลย เอาไปห้องเทิร์นขึ้นเทิงจากไอ้กะหล่ำนั่นแหละครับผม นี่ครับ แบบนี้เลยครับ ใหญ่ๆมันทั่วครับผม จากนั้นก็นำเนื้อนะครับเนาะที่เราลวกไว้แล้วครับ พักไว้แล้วก็เอามาเรียงสลับกันกับบักนาวไปจั่งซี้เลยครับ เนื้อตอนหนึ่งบักนาวตอนหนึ่ง เนื้อตอนหนึ่งบักนาวตอนหนึ่งครับผม เรียงไปเรื่อยครับ ทั้งน่องลายทั้งลิ้นทั้งปลาหมึกงัวเนี่ยครับ เรียงสลับสลับสลับกันไปจั่งซี้นะครับ เพื่อความสวยงามครับ อาหารก็สิกินแต่อิ่มซื่อซื่อมันก็สิจั่งใดอยู่ครับ ก็ในเมื่อมันสามารถเฮ็ดให้มันสวยงามได้ ก็ให้เป็นเทิงอิ่มท้อง อิ่มตา อิ่มอกอิ่มใจไปนำกันเนาะครับเนาะ กินข้าวไปนำเสพงานศิลป์ไปพร้อมครับผม นี่เลยครับ เป็นศิลปะทางอาหารอีกอย่างหนึ่งครับผม นี่เรียงสลับสลับกันไปครับผม ใช้เวลาเติบหนึ่งอยู่เดะครับเมนูนี้ก็ได้ <laughs> ในคลิปนี้คือยอดลัดตัดตอนแล้วก็เร่งความเร็วซื่อเด้อครับ เฮ็ดอีหลีนี่โอ้ ได้การอยู่ครับ นี่ครับเรียงสลับสลับกันไปเรื่อยครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่สาขาจังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อ ร้านตั้งอยู่ถนนนิตโยครับ เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตี๋น้อยเข้ามาทางในเมืองประมาณสองร้อยเมตรครับ อยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมัน ปอ ตอ ทอก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลนะครับ เปิดทุกมื้อครับ สิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มบ่มีวันหยุดเลยครับ ค้นหาใน Google Maps ได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีนะครับเนาะ หลังจากคลิปนี้ออกไปครับ ท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสก็สามารถสั่งได้เลยเด้อครับเด้อ เมนูนี้ยังบ่ทันอยู่ในเล่มเมนูครับ มันเป็นเมนูที่บ่าวบอยเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ สั่งกับพนักงานว่างัว แช่น้ำปลาเด้อครับเด้อ บัดนี้เรามาเบิ่งในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะครับเนาะ ที่เราสิเอาไว้ราดไว้แกล้มกินกับเนาะครับเนาะ ก็มีในส่วนของพริกขี้หนูสวนสีเขียวเนาะครับเนาะ เอาแต่หน่วยสีเขียวเด้อครับเด้อ พริกจินดาเขียวแล้วก็พริกกะเหรี่ยงเขียวครับผม มื้อนี้เน้นสีเขียวครับ กระเทียมครับผม แล้วก็นี่เป็นกระเทียมคือกันครับ แต่ว่าเป็นกระเทียมดองครับ เอาแต่ส่วนที่มันเป็นเนื้อกระเทียมเนาะครับเนาะ บ่เอาน้ำครับผม อันนี้เป็นผักชีหรือว่าผักหอมป้อมครับ เอาทั้งฮากทั้งต้นเลยครับ ใส่ลงไปนำกันครับ อันนี้ใบโหระพาครับผม เอาเฉพาะใบนะครับ ใบสะระแหน่ครับผม เด็ดเอาแต่ใบคือกันครับ พวกก้านพวกง่าบ่เอานะครับเนาะ ในส่วนของเครื่องปรุงรสนะครับ มีเกลือครับผม นี่ครับ ใส่เป็นเกลือแกงนะครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยอันนี้เป็นผงนัวครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับผม นี่แหละครับ ตามด้วยในส่วนของผงปรุงรสนะครับ เป็นตัวกระชับรสชาตินะครับ ให้ทุกอย่างมันบาลานซ์กันดีครับ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับเนาะ ใส่หลายน้ำตาลขนาดเลยครับ ใส่หลายความหวานขนาดเลย กระเทียมดองก็มีความหวานนะครับเด้อ อันนี้เป็นในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะครับเนาะ สังเกตเลยบ่าวบอยใส่สามน้ำตาลครับ แต่ละชนิดแต่ละอย่างนี่ครับ มันให้ความหวานบ่คือกันนะครับเนาะ ให้มิติของความหวานคนละแบบคนละอย่างนะครับเนาะ ใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นบักนาวครับผม ใส่เป็นน้ำมะนาวสดจากหมากจากหน่วยจั่งซี้เลยครับ บีบลงไปครับผม นี่เลย หอมๆครับ สิได้กลิ่นหอมครับ เว้าพื้นว่ารสชาตินี่ก็ความเปรี้ยวจากบักนาวอย่างเดียวก็บ่ทันพอนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่ามันสิให้ความหอมใส่ลงไปด้วยครับ นอกไปจากน้ำบักนาวแล้วก็ใส่เป็นในส่วนของน้ำส้มสายชูเข้าไปด้วยครับผม นี่ความเปรี้ยวแบบรุนแรงนะครับเนาะ ตามด้วยน้ำดื่มหรือว่าน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามลงไปครับผม จากนั้นก็ปั่นให้ส่วนผสมทุกอย่างแหลกแล้วก็เข้ากันดีครับผม เอาเป็นสมูทตี้เลยนะครับเด้อ เอาให้เนื้อเนียนละเอียดนะครับ ใส่เครื่องปั่นที่มันสามารถปั่นได้แห้งแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ปั่นให้มันเป็นเนื้อเนียนละเอียดไปเลยครับ อื้อหือ เขียวอุ้มทุ่มว่าแม่นน้ำชาเขียวพู้นล่ะครับนี่ ว่ามันชาเขียวมัทฉะพู้นล่ะครับนี่ เมนูนี้ผ่านการทดลองทำทดลองชิมมาหลายรอบหลายตลบแล้วเด้อครับเด้อ ได้สูตรได้รสชาติที่ได้การลงโตเข้าท่าแล้วครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมแล้วที่สิเฮ็ดขายนะครับ เมนูนี้ครับผม จากนั้นก็เติมน้ำปลาครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับเนาะ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันแหน่จักหน่อยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มที่เราสิราดนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ตักราดลงไปในจานเสิร์ฟที่เราเตรียมไว้เลยนะครับเด้อ นี่เลยครับ ราดราดลงไปอย่างนี้ครับ จริงๆมันก็ต้องราดหลายเติบแหล้วครับ มันจั่งสิเข้ารสเข้าเครื่องเนาะ แต่ว่าคันสิใส่ลงไปหลายคักหลายมันก็สิบดบังไอ้ตัววัตถุดิบที่เราเรียงไว้ที่สวยงามแล้วนะครับเนาะ มันก็สิเห็นแต่เป็นเขียวๆว่าบักไข่ผำพู้นล่ะครับ <laughs> ก็เลยราดไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เอาหอมเจียวนะครับเนาะ กรอบๆหอมๆมาโรยเป็นท็อปปิ้งนะครับ เติมแต่งสีสันให้มันตัดกันแหน่จักหน่อยครับผม บ่ต้องย้านน้ำจิ้มสิบ่พอครับ เดี๋ยวมีเสิร์ฟใส่ถ้วยใส่แก้วแยกไปให้อีกต่างหากครับผม แบบนี้เลยครับ ใส่แก้วไวน์ไปจั่งซี้เลย อย่าไปหลงยกซดเด้อล่ะ มันบ่แม่นน้ำชาเขียว บ่แม่นเครื่องดื่มเดะนี่ครับนี่ แจ่วเลยครับนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยล่ะครับนี่ ข้นๆเลยครับ ตกแต่งหน้าตาสีสันแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ เขียวตัดเขียวกันเลยครับมื้อนี้ <laughs> ความเขียวที่ลงตัวครับ นี่เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูงัวแช่น้ำปลานะครับเนาะ เป็นจั่งใด บ่ได้มีแต่งัวน้อยเกือกตมเด้อ แบบนี้ก็มีคือกันครับ เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยครับ เรียนเชิญครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ร้านเปิดคู่มื้อครับ บรรยากาศในร้านสิประมาณนี้นะครับ เป็นห้องแอร์ทั้งร้านเลยนะครับเด้อ แดดออกก็บ่ฮ้อน ฝนตกก็บ่เปียกครับ บ่มีแมงวี่แมงวัน บ่มีฝุ่นควัน บ่มีมลภาวะ หรือว่าเสียงดังจากรถรารบกวนนะครับเนาะ ห้องน้ำก็สะอาด หม่องจอดรถก็สะดวกครับผม เครื่องดงเครื่องดื่มมีผู้สาวรินให้ครับ เรียนเชิญนะครับเด้อ มาเจอกันครับผม